ว่าคนที่ฆ่าพ่อ
สวัสดี ฉันอยู่คนเดียวฉันไม่ได้ไปไหนเลย
กับคนที่ฆ่าพ่อ
ฉันอยู่ในบ้านคนเดียว ฉันไม่มีทั้งเพื่อน
คือคนคนเดียวกัน
ไม่มีทั้งพี่น้องปู่ย่าตายาย เขาก็เสียชีวิตไปแล้ว ฉันอยู่ด้วยตัวคนเดียว
ที่ฉันมาหาคุณในวันนี้
<coughs> วันนี้เป็นวันแรกสินะที่เราต้องไปซื้อหมามาเลี้ยง
เพราะฉันคิดว่าคุณน่าจะรู้อะไรบ้าง
ดีใจจังเลย
คือเงียบก่อน
ใครเปิดทิ้งไว้นี่ กินข้าวก่อนแล้วกัน วันนี้ทำเมนูง่ายๆแล้วกัน เราไม่รู้หรอกว่าสปาเกตตี้เขาไว้ทอดหรือต้ม แต่เราเอาไปทอด ใส่มะเขือเทศลงไปหน่อย
คุณนั่นเอง เทพปัตตภี
ผมฟังจากเรื่องที่คุณเล่ามา
เสร็จแล้ว
แล้วก็เรื่องที่ผมกับน้ำตาลเจอมา ผมคิดว่าคนร้ายที่ฆ่าพ่อคุณ แล้วก็พ่อของน้ำตาล มันคิดที่จะรวบรวมของวิเศษทั้ง4อย่างให้ได้
แล้วฉันจะตามตัวมันเจอได้ยังไง
วันนี้อยากกินนมเป็นพิเศษ
ผมไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าตอนนี้มันมีของวิเศษอยู่ในมือ ก็คือแหวนสุริยัน
กินน้ำ กินน้ำดิ อร่อย
ก่อนที่พ่อฉันจะตาย เขาบอกไว้ว่ามีสิ่งชั่วร้ายกำลังจะเกิดขึ้น และคนที่จะสามารถหยุดสิ่งชั่วร้ายได้ มีแค่สี่เทพเท่านั้น ตอนนี้ฉันเจอเทพปัตภีกับเทพธาราแล้ว
ล้างเครื่องล้างจานอัตโนมัติ
และคุณก็คือเทพอัคคีที่เรากำลังตามหาอยู่ คุณจะร่วมมือกับเราได้ไหมคะ
เสร็จแล้ว
ถ้าสิ่งชั่วร้ายที่คุณหมายถึง
กินน้ำเปล่าหน่อย
คือคนที่ฆ่าพ่อฉัน
อิ่มแล้ว ไปอาบน้ำดีกว่า
งั้นฉันลุยด้วย
ยังไงก็จะไปละ ไปซื้อเสื้อผ้าด้วยแล้วกัน
แล้วจะให้ฉันทำยังไง
ไม่ต้องซื้อหรอกขี้เกียจเอาซื้อดีกว่า
ตอนนี้เราก็ไม่ได้วางแผนอะไรกันมากหรอก นอกจากตามหาตัวเทพวายุให้เจอ แล้วก็ตามหาคนที่สวมแหวนสุริยัน
ปั๊บขอเปิดคอม
ว่ามันเป็นใคร
โอเคเรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวฉันติดต่อมาอีกที
ในที่สุดก็มาถึงห้องฉันหาหมาน่ารักถูกใจฉันไม่ได้แต่ฉันไม่ถูกใจตัวแมวตัวนึง น่ารักจังเลยอยากมาอยู่กับเราไหมอยากมาอยู่กับพี่ไหม เย้จะมีเจ้าของแล้ว เอาตัวนี้ไปเลี้ยงดีกว่าเปลี่ยนใจขอเลี้ยงแมวแทน ขอโทษนะน้องหมา เดี๋ยวมันไปอยู่บนนั้นได้ไงนะ ซื้อโทรศัพท์กับคอมไปสักเครื่องหน่อยแล้วกัน เอาไว้ถ่าย TikTok เผื่อได้เป็นคนดัง เอ้า ไปไหนเนี่ยช่างเถอะจ่ายตังก่อน เขาต้องทอนตังมาให้เราด้วย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปหาแม่ค้าก่อน
ฉันเปลี่ยนใจแล้วอะเดี๋ยวฉันไปเปิดโรงแรมนอนสักอาทิตย์ดีกว่า
ทำไมล่ะคุณ
ฉันเกรงใจอะ
เกรงใจ เกรงใจ
คือหนูมาซื้อของพวกนี้
ทุกคนที่นี่เขารู้เรื่องคุณหมดแล้วนะ
เดี๋ยวไปจ่ายทางร้านเอาแล้วกัน
และเขาก็เต็มใจช่วยคุณด้วย
ฉันจะพูดยังไงดีอะ คือที่นี่มีแต่ผู้ชาย ฉันว่ามันคงไม่สะดวกเท่าไหร่
ผมเข้าใจความรู้สึกคุณนะ
เงียบเงียบ
แต่ผมปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวไม่ได้
จ่าย
คุณสาก็จะตกเป็นอันตรายไปด้วย
เฮ้ยนี่มันทองนี่นา
ก็จริง
โห เงินทอนอยู่ไหนคะอ่ะลืมค่ะ
ผมรับปากพ่อคุณเอาไว้แล้วนะ ว่าจะดูแลคุณ เราค่อยว่ากันอีกที
มาถึงแล้วซื้อเอาแม่ค้าก็ไม่อยู่อีก ไปไหนมาไหนก็ไม่มีแม่ค้าเลย
เองจะเล่นอะไรหัดเกรงใจเขาบ้าง
นั้น ไม่เป็นไรเรารู้จักกับเพื่อนแม่รู้จักแม่ค้าอยู่เป็นเพื่อนเรา แล้วก็ขอหน่อยนะจ๊ะเพื่อนรัก
อาทิตย์จะพ่อเนี่ยมันตามไปนอนข้างๆห้องคุณเลยนะพ่อจัดไว้เรียบร้อยแล้วครับพ่อ
ขอบคุณนะคะ
ขอหน่อยนะจ๊ะเพื่อน โอ้ไม่ไปเลยขอไปเลย
พ่ออยากจะคุยกับเอง อยากให้เองมาแบบ
กุญแจกุญแจกุญแจนี่กุญแจเปิดทิ้ง
ไม่ใช่แล้วก็ ผมว่า
ของเต็มมือเลย
พูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมไปนอนดีกว่านะครับตอนนี้ผมง่วงมากเลย ง่วง
ไว้ที่ติ๊กต่ายติ๊กตอกเล่น วางยากจัง
คุณ
ช่างเถอะ จึ๊บ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เอ้าตัวหายเฉย เปลี่ยนดีกว่าเป็นเลี้ยงหมา แมว
ปานฝันร้ายค่ะ
ฝันร้ายเลยลูก
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนตกใจนะคะ
ไม่ต้องขอโทษ ตัวน้ำตาลไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ผมมีเงินถือว่ามีน้ำตาลปี๊ดดังๆเลยนะครับผมจะสไตล์พร้อมซอย24 ชั่วโมงเลยครับ โอ้ยพอเลยพอเลยพอเลย ขี้โม่ได้ใส่ว่าแบบนี้โอ้ยเป็นเจ้าเลยพี่ ถึงผมจะถึงพลังก็ยังดีที่เด้อแต่ว่าเรื่องขี่เรื่องต่อยเนี่ยผมแรงกว่าเลยแล้ว แรงหนีมันก็แหละแรงแล้ว ต้าพี่ อยากเขาท่าหรอก เอา ลงต้องมา
กูจะออกไปซื้ออาหารแมวเสร็จ เป็นไงชอบที่นี่ไหม ชอบมากเลยเมียวเมียว ทำเสียงแมวไม่เป็นก็อย่างนี้แหละ
มันยังกันนอดได้หน่อยสองคน
แมว
มากินข้าวกัน
แมว เสียงแมวน่ากลัวมาก
ข้าวเสร็จ
แมวเมียวเมียวเมียวก็พอ เมียว เมียวเมียว อยากกินข้าวจ้ะอยากเอาให้นะจ๊ะ ซื้อตุนไปเยอะเลย ตอนแรกก็จะเลี้ยงมาแต่เป็นใจเลี้ยงแมว
อ๋อ พอดีเห็นแดดจ้าๆนะครับ ก็เลยว่าสิซักผ้าจักหน่อยน้องยอด
อยากกินก็กินได้นะจ๊ะ
พอดีว่า
ขายตกลงดีกว่า
พื้นเนี่ย ที่ในห้องน้ำนะ ผมก็เลยว่าจะเก็บไปซักไอ้พี่เล่น
นี่ไอ้เก่ง
ก็ได้
กินข้าวกันอยู่
จีจะไม่โดชอน
ขอโทษ
จิโกมีมันโนจิโกกะจุมดาว ตือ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  ตือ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 จิโกมีมันโนจิโกกะกุมดาว ลงก่อน มีคนโทรมาเนาะ ค่ะลูกค่ะแม่ ไงจะลูก
แล้วจะพูดทำไมเนี่ยไอ้
แม่จะมาหาหนูวันไหนเนี่ย
เออว่ะ
ลืมไปหรือเปล่าจะลูก
เดี๋ยวเราหยุด
เลยลืมบอกทุกคนแม่อะไรงง
แล้วเรามานั่งกินข้าวกันดีไหมฮะ
ลูก อะไรแม่ แม่จะมาหาลูก ไม่ได้หรอก
ฉันได้ดูหลักฐานทั้งหมดแล้วนะ
เพราะว่า
ตอนแรกเนี่ย
แม่นะ
แค่พ่อเฉยๆไม่คิดว่าเขาจะชั่วได้มากขนาดนี้
ติดงานยุ่งเยอะมาก
แค่นี้ก่อนแล้ว
เราจะหาลูกได้ภายในวัน
สนุกต้องทำ
เดือนหน้าละมั้ง โหเสียใจจัง เสียใจ แค่นี้ละแม่แค่นี้แม่ก็มาให้ไม่ได้
ถ้าทุกคนได้
นี่คิดถึงแม่จัง
จะแก้ตัว
ทำความสะอาดบ้านหน่อยละกัน ขนมมาแม่นี่นะ
ไอ้แบงค์มันชวนคุยเรื่องพ่อ
ฮัลโหลค่ะแม่ฮัลโหลลูก
ฉันก็อยากให้มันเชื่อผม
แม่เปลี่ยนใจแล้วแม่จะมาให้วันนี้
ให้ผมจัดการเองเลย
แม่จะมาถึงแล้วแม่กำลังไป ค่ะเย้แม่มาแล้ว เย้ เราไปรีบไปทำความสะอาดหน่อยแล้วกัน ใส่น้ำยาหน่อย โอ้ my god เย่แล้วผมฉัน วันนี้ก็ รีบไปทำงานแต่เช้าแล้วรีบกลับดีกว่า เย็นเจี๊ยบ มาแล้ว นี่ไปทำงานดีกว่า มาถึงแล้ว พิซซ่าจ้าพิซซ่าพิซซ่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ มีใครจะมาซื้อไหม ขายอะไรคะเนี่ย พิซซ่าค่ะมีไส้อะไรบ้างอ๋อมีรสอะไรบ้างเนี่ยมีชีสแล้วก็แฮมแล้วก็ มีรส อะไรเนี่ย ขออ่านป้ายแป๊บนึงนะคะ อันนี้ชีสแล้วก็แฮมเบอร์ แล้วก็ มีเยอะแยะกันแต่เขาพูดไม่ถูกแล้วลูกค้าจะเอาไหนคะ แป๊บนึงนะคิดแว่นก่อน อันนี้ไม่เอาดีกว่าเอาอันที่หนึ่งแล้วกันอ๋อได้ค่ะ ไปนึงนะคะสักครู่นะคะทุกค่ะไม่เอานะไม่เอาอะไรเอ๊ะนี่เรื่องมากเลยนะเขาคนนี้ แล้วจะอะไรหรอคะ เอาชีสแล้วกัน โอเคค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผิดใจแล้ว แล้วจะอะไรกันแน่คะเนี่ย ชีสกับแฮมเบอร์เกอร์กัน ค่ะ เฮ้ยลูกค้าคนนี้เรื่องมากใช่ไหม เดี๋ยวจับข้ามแม่งเลย นี่ค่ะลูกค้า ชิมเรื่องแบบ เอาตังค์มา เอาไปหัวหน้าดีกว่าหัวหน้าคะนี่ตังค่ะ ไปแล้ว อุ้ยกุญแจฉัน สวัสดีครับ ราคานี้อาจจะได้มากนะ สวัสดีครับขอครับพิซซ่าค่ะ มีชื่อบังคับตามป้ายนี้เลยค่ะ เนี่ยเอาชีสหนึ่งที่ครับ ครับไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะรอสักครู่ เป็นสิ่งที่อร่อยมากรับรองไปเลย อร่อยจังไปดีกว่า ทำไมวันนี้ขายดีจัง นี่ค่ะผู้จัดการ อุ้ยได้ทองมาได้ไงเนี่ย พอดีเขา ชอบพิซซ่าร้านเราค่ะ นี่เอาเงินเดือนไป นี่เขานะคะ แต่หนูไม่รับทองได้ไหมคะมันน่าเกรงใจ ไม่เป็นไรหรอก ฉันเอาเงินนี้ไปแล้วกันค่ะ เป็นส่วนเล็กน้อยที่เราแบ่งกัน เป็นคนที่ดีมาก ไว้มาทำงานเราใหม่นะ ค่ะ รวยแน่นอน อันนั้นตู้เก็บตังค์อันนี้ ตู้เอาไว้เงินใช้ อันนี้จะเป็นตู้ที่เราเคยใช้เก็บตังค์ ลงมาข้างล่าง ไปเอาเงินในเงินเก็บที่เราเก็บมาทั้งเดือน
เปิดให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยครับ แล้วถ้าอามีหลักฐาน จะเอามาเปิดพร้อมกัน เก็บสิเก็บลูก
จุ๊บ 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 เดี๋ยวให้แม่ดึงเก็บเรา แม่ก็ต้องภูมิใจแน่ๆเลย จริงๆอ๋อขอโทษค่ะแม่ ฮัลโหลลูกแม่จะมาพรุ่งนี้นะเพราะน่าจะรถติดรถหนัก น่าจะถึงแน่ๆอ๋อค่ะแม่ไปตั้งอเมริกา นั่งเครื่องบินก็น่าจะถึงพรุ่งนี้นะคะแม่ หนูก็ไม่รู้แหละ แม่ก็ว่างั้นจะรู้ค่ะแม่เป็นไง นี่มันก็มืดแล้วนี่นะนอนหน่อยแล้วกัน เช้าวันใหม่แล้วแม่น่าจะมาถึงแล้วไปรอรับแม่ดีกว่า เอ๊ะแม่ ไงเจอลูก นี่ที่สนุกก็ได้เจอแม่หนูสูงเท่าแม่แล้วนะคะ จ้าแม่รู้น่ะ ทำไมแม่มาถึงเร็วจังทำไมแม่บอกหนูจะได้ไปรับ แม่อยากแกล้งหนูเนี่ยอุ้ย แม่นี่ก็ น่ารักจังเลย นี่ผ่านนี้กินแมวกินข้าวเนี่ยนะแม่รู้นี่ว่าหนูเลยตอนที่แม่ออกพูดกับลูกว่าไม่ได้เสียงเมียวเมียวอยู่ตลอดเวลาเลยนะเนี่ย ยำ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  ยำยำยำน่ารักจัง สีเข้ากับโซฟาเลยอุ้ยแม่มาม่าแมวหนูนี่ดิ น่ารักจัง จบ อวสาน